สวัสดีครับ มาพบกับบ้านสวนไร่นาธารทิพย์นะครับ วันนี้ก็ มาพบกันกับบรรยากาศตอนเย็นๆครับ เวลาหลังเลิกงานนะครับ วันนี้ผมก็จะมาปลูกกล้วยนะครับ จะเป็นกล้วย พันธุ์ปากช่องห้าศูนย์นะครับ หลายคน อาจจะบอกว่า ห้ามปลูกกล้วยช่วงเข้าพรรษานะครับ แต่ผมว่า มันไม่เกี่ยวหรอกครับ เพราะว่า กล้วยที่ผมปลูกอยู่ภายในสวนของไร่นาธารทิพย์นะครับ ผมปลูกมาแล้ว เป็นเวลาสองปีนะครับ ก็ได้ผลผลิตนะครับ บางท่านก็พูดว่านะครับ คนเฒ่าคนแก่นะครับ ก็พูดว่าห้ามปลูกกล้วยช่วง เข้าพรรษานะครับ จะทำให้ขาใหญ่นะครับ หลังจากที่ผมไปศึกษามาแล้วนะครับ มันผมว่ามันก็เป็น แค่กุศโลบายนะครับ เป็นกุศโลบาย ของคนเฒ่าคนแก่นะครับ สมัยก่อนนะครับ ที่ว่าไม่ให้ปลูกกล้วยช่วงเข้าพรรษา ทำไมถึงห้ามปลูกกล้วยช่วงเข้าพรรษานะครับ ผมว่า ช่วงเข้าพรรษาจะเป็นหน้าฝนนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนแล้วกล้วยที่เราแบ่ง ที่ไม่ใช่ถุงชำแบบนี้นะครับ จะเป็นกล้วยที่เราไปสับหน่อมาแบ่งออกจากหน่อแม่มานะครับกอแม่มา แล้วนำมาปลูกนะครับ มันจะ ต้นกล้วยที่เราสับมาจะเป็นแผลนะครับ มันจะเป็นแผลเวลาเรานำลงไปปลูกแล้ว มันจะทำให้เกิดโรคนะครับ เป็นโรคตายพายโรครากเน่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มันจะทำให้น้ำท่วมขังนะครับ ผมดูแล้ว มันก็อาจจะทำให้ต้นกล้วยตายนะครับ แล้วก็ถ้าเราปลูกช่วงเข้าพรรษา กล้วยระยะเวลาการให้ผลออกลูกนะครับ ก็จะเป็นระยะเวลา เจ็ดแปด เดือน ผมปลูกวันนี้นะครับ ก็จะเป็นของเดือน กันยายนนะครับ นับไปอีก เจ็ดแปด เดือนก็ประมาณเมษานะครับ มีนาเมษา ช่วงนั้นจะเป็นหน้าแล้งนะครับ ถ้า กล้วยมันออกลูก มันจะทำให้ ผลผลิตนะครับ ของกล้วยเนี่ย มันจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ต้นจะไม่สมบูรณ์นะครับ แต่ผมว่า สมัยนี้นะครับ ระบบน้ำ เราเดินภายในสวนได้เองครับ เรามีระบบโซลาร์เซลล์ มีระบบน้ำประปานะครับ มันไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าผมปลูกมาระยะเวลาสองปีเนี่ย กล้วยที่ผมปลูกจะปลูกช่วงเข้าพรรษาทั้งหมดเลยครับ ก็ให้ผลผลิตดีครับ คนสมัยก่อนน่ะ ก็ ผมคิดว่านะครับ ก็อาศัยแต่ช่วง ฤดูฝนนะครับ ผมว่ามัน มันก็เป็นกุศโลบายหนึ่งครับ ที่คนเฒ่าคนแก่ ที่เคยบอกเราไว้นะครับ ห้ามปลูกกล้วยช่วงเข้าพรรษามันจะไม่ดีนะครับ แต่กล้วยภายในสวนของผมทั้งหมดนะครับ ภายในไร่นาธารทิพย์เนี่ยปลูกไว้ สองปี ผมปลูกช่วงเข้าพรรษาทั้งหมดนะครับ ก็ ไม่มีผลกระทบอะไรนะครับ กล้วยก็สวยดีนะครับ เราลองไปศึกษาดีๆนะครับ ลองฝึกศึกษาดีๆดู อะไรที่ ใช่หรือไม่ใช่นะครับ กล้วยที่ผมปลูกนะครับ วันนี้ก็จะเป็นกล้วยที่ผมชำไว้นะครับ เพาะชำแบ่งออกจากต้นแม่มาครับ เพาะชำไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ วันนี้ก็เป็นเวลาว่างช่วงเลิกงาน มีเวลาปลูกช่วงไหนผมก็ปลูกช่วงนั้นเลยนะครับ ผมไม่แบ่งว่า ต้องปลูกฤดูไหนนะครับ ก็วันนี้ก็ จะมาพูดคุยเรื่องการปลูกกล้วยนี่แหละครับ ปลูกได้ทุกช่วงครับ อยู่ที่ เราจะดูแล ดีไม่ดี ก็ไม่เห็นเกี่ยวครับ ว่าห้ามปลูกกล้วยช่วงเข้าพรรษา หรือเพื่อนๆคนไหน มีแนวคิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม เพจบ้านสวนไร่นาธารทิพย์ด้วยนะครับ เพื่อให้ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ